สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่ค่ำค่ะ ต่อวิกตองหวดแม่ค่ำเพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะต่อวิกตองหวดเพิ่นฝันว่า หมู่เก่าเพิ่นว่าในความฝันมีผู้ตายแล้วกับผู้บ่ทันตายเพิ่นว่าหมู่เก่านี่ส่วนเพิ่นเนาะค่ะ ไปหาหมอเพิ่นว่าหมอนัดเพิ่นว่าค่ะ มาส่วนแม่ค่ำนี่แล้วก็มาถามแม่ค่ำนำว่า หมอนัดแม่ค่ำนี่วันที่เท่าไหร่เนาะค่ะแม่ค่ำนี่เพิ่นก็ไปเบิ่งในสมุดหมอนัดเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็เห็นโตเลขเพิ่นว่าชัดเจนชัดแจ๋วเลยเพิ่นว่าเป็นเลข2โตเพิ่นว่าในสมุดที่หมอนัดเนาะค่ะแล้วแม่ค่ำเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ และตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของแม่ค่ำพร้อมๆกันกับสาวนิ้งเนาะค่ะ ค่ะแต่ก่อนที่จะไปฟังความฝันของแม่ค่ำสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับสาวนิ้งพารวยนำเนเด้อค่ะ ค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังความฝันของแม่ค่ำพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีครับแม่คำสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บสวัสดี
สวัสดีครับแม่ค่ำครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
ครับท่านผู้ชมเนาะ ติดตามไปฝาก FC แบบด่วนเพราะว่าแม่ค่ำนี่6งวดซ้อนเนาะครับเนาะสาวหนิง
ค่ะ
ครับ6งวดซ้อนงวดนี้งวดที่7ครับ FC เดี๋ยวสิให้เบิ่งเป็นคร่าวๆเนาะครับเนาะนี่ตัดเลนครับ FC 729 729ก็ตัดเหล็ก2ออกเนาะครับเนาะก็ถือว่าจังๆครับ
ค่ะ คุณแม่ถือไว้เนี่ยค่ะ
อืม อันนี้ฝันว่าจังไดก่อนนะครับคุณแม่นี่
นี่ฝันว่าพ่อกับแม่มา
พ่อกับแม่มาหา
จ้า
ของสุดท้ายเนาะค่ะงวดวันที่
ครับผมท่านผู้ชม
16 เมษายน 2567 ค่ะ
ครับ
เลขแม่ค่ำเข่าเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วงวดวันที่2เนาะบะ
วันที่2ครับ
ค่ะบ่าวแอม
ครับ
วันที่2พฤษภาคม 2567 ค่ะ
แนวไหนครับคุณแม่เว้าสู่ฟังในฝันแนวไหนครับ
ฝันว่าหมู่เพิ่นมาชวนว่าอัน สมมุติโตนั่นโตอันสิไปหาหมอนั่นเพิ่นว่ามื้ออื่นได้หมอเขานัดเพิ่นว่าเพิ่นนัดเพิ่นว่า12อันวันแม่น่ะนะโอ้18 วันแม่เพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
โอ้18วันแม่
18วันแม่เพิ่นว่าสิอัน18สิงหาเพิ่นว่าหมอนัดบาดนี้เพิ่นเอาสมุดเพิ่นมาให้นั่นบ่มีเลขบาดนี้แม่มาเบิ่งของเจ้าของนั่น18สิงหา
ครับ
18สิงหาเพิ่นว่า
ปกติมัน12สิงหาได้เนาะครับ
ค่ะ
มัน18 สิงหาได้จังไดเนาะบาดนี้
บ่เพิ่นว่าอัน 18สิงหาหมอนัดแม่ไปหาหมอนะ
ครับ ครับหมู่มาหา
หมู่มาหา
ห่วย ตายแล้วบ่ครับนี่หมู่นี่
หมู่ผู้ตายกับผู้หนึ่งผู้ยั่งกับผู้หนึ่งมาหานะชวนไปหาหมอนะ
โอ้มาสองมาสอง ว่ายไปนำเขาอยู่
นัดพร้อมกันบอกเพิ่นว่า
ครับครับ
อันนัดพร้อมกันกับเฮาอยู่บ่ของเฮานั่นนัด18สิงหามื้ออื่นนี่ไดเพิ่นว่าคือ 18มื้อนี้ละ
ครับ ครับ
เพิ่นว่า
คุณแม่ได้ไปนำเขาอยู่บ่ล่ะ
ก็บ่ไป
เออใครอยู่ครับ
ก็บ่ไป
อย่าไปได้เรียบร้อยได้เนาะครับเนาะ
ไปก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับ ครับบ่เป็นหยังบ่ครับคุณแม่
บ่
ครับอ่ะ
เป็นหยังไปก็บ่เป็นหยังสิเอามาฝากอันพวกเก็บที่อันหลายๆ
โอ
มัน้มาน
ยสุดยอดมันหมานมันหมาน เอาหยังมาฝากเอาสองตัวหรือสามตัวล่ะครับคุณแม่
เอาสองตัว
เอาครับงวดที่7ครับ FC สองตัวเนาะ
สองตัวค่ะ
ไผบอกสองตัว
หมู่
หมู่ที่ตายแล้ว
ที่ตายแล้วเพิ่นว่าอันแม่นั่นให้แม่นั่นไปหาหมอวันที่18สิงหา
ครับ
บ้านนี้ก็มาเบิ่งในสมุดเพิ่นนั่นบ่มีวันที่ มีเขามาเบิ่งสมุดแม่เนี่ยมัน18สิงหาหมอนัดเพิ่นว่า
ครับ แม่สิเอาไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนล่ะครับ
18แล้ว
เอา18
ค่ะ
แต่เพิ่นบ่ได้บอก
เพิ่นบ่ได้บอกแต่ว่าเพิ่นสิพาไปหาหมอเพิ่นว่า
โอ้เอาวันที่
แต่ว่ามาเบิ่งในสมุดมันก็บ่แม่น
ครับ
แต่ว่าเบิ่งในสมุดในฝันนั่นมัน18สิงหา
8118 ครับ ว่างาน81มาแล้ว อาจจะเป็น1 อาจจะเป็น18เนาะครับงวดวันที่2นี่
18 จ้า จ้า
ครับ
เพราะว่าเลขมันมักออกแต่ตัวเก่าค่ะบ่าวแอมค่ะ
แม่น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 
ครับ
793เทื่อแล้วนี่ 79กับ 89นี่
สามเทื่อแล้วเห็นบอกเฮาถืออยู่เรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
ถือทุกรอบ
90
อืม
91ก็หลายรอบแล้วค่ะวนมาแต่ตัวเก่าเนาะ
ครับครับแม่นแม่น ครับแต่อย่าลืมครับ FC เนาะคุณแม่
ค่ะ
12 สิงหาวันเกิดนี่อาจสิมา12ก็ได้
กันไว้นำแหน่เนาะค่ะเนาะ
เพิ่นสิอาจเป็นปริศนาแต่ที่สำคัญนี่อายุคุณแม่ก็ต้องมาอีกนะครับตั้งจักปีละครับ
63
63ครับ FC เพราะว่าสิมาเอาพาไปหาหมอครับ
สิพาไปหาหมอก็ยังวันดันเพิ่นว่ามื้ออื่นนี่ล่ะสิพาไปหาหมอเพิ่นว่าวันที่18สิงหาเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
อืม
สามตัวได้หรอบ่ครับคุณแม่
ยัง
ยังบ่ทันได้
บ่ทันใด
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อาจสิให้โค้งสุดท้ายไปจาก
อืม
โอ้โค้งสุดท้ายต้องมีภาคสองอีกเนาะครับ
ค่ะ
ค่ะ
FC
ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นผู้ที่ฟันแม่นครับ
ค่ะ
ขอให้มีโชคใหญ่กับคุณแม่เนาะครับเนาะเอานี่เนี่ยครับ FC เพิ่นเบิ่งอีกนะ
มีโซ่ FC เพิ่น
นี่ครับ FC ให้ตัดเลนเอาครับท่านผู้ชม
ค่ะงวดวันที่
ครับเหรียญ
ค่ะ
ให้ตัดเลนเอาเนาะเป็นตัวเลขที่สวยงามครับ
ครับ
79แต่งวดนี้เดี๋ยวสิจดตัวเลขในแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับคุณแม่
ค่ะ
แม่คำครับ FC เอาไปสิถามหยังอีกทีมงานครับ
ค่ะ ค่ะเน้นๆล่ะคะคุณแม่ ในงวดนี้ในคลิปนี้ เน้นๆคุณแม่มักตัวใด
มากกันบ่
ค่ะ
218
218
218 3 ตัวเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
218ครับ
ก็คือว่า
218
แต่ต้อง
พ่อกับแม่เพิ่นก็บ่ทันมาหานะคือเทื่อเพิ่นก็มาหานะวิ่งวังหันเพิ่นมาหาทุกรอบ
ค่ะ อืม
อันนี้ผีพ่อแม่มาบอก
จ้ะ
นะครับเนาะ
ส่วนมากถ้าพี่พ่อแม่มานี่เข้าตลอดค่ะ
โอ้ยเข้าตลอดเลย
ค่ะเข้าตลอด
ดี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 ครับขอให้รวยๆเนาะครับ FC รวยยกช่องครับเลข 3ตัวต้องลอกโค้งสุดท้ายครับ
ค่ะ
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 อันนี้คันถามมัก3ตัวให้จับเด็ก2ใส่ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนครับ
ค่ะ
218
ครับผม
218
เน้นๆก็คือ18นะครับเนาะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่คำขอบคุณครับสวัสดีคร
ค่
ค่ะขอ
ขอบคุณ
ับ
บคุณค่ะแม่ค่ำค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่2พฤษภาคม
ครับขอบคุณแม่ข้ามครับขอบคุณครับ
2567 ค่ะ แม่ค่ำนี่เพิ่นฝันบ่ยาวค่ะท่านผู้ชมฝันสั้นๆ เพิ่นฝันว่า หมู่เก่านี่มาหาเนาะค่ะฝันเห็นหมู่เก่าเป็นผู้ที่เสียชีวิตแล้วกับยังมีชีวิตอยู่เพิ่นว่ามานํกันสองคนเพิ่นว่า มาล่ะมา ถามแม่ค่ำเนาะค่ะมาส่วนแม่ค่ำว่า ไปว่าซั่น หมอนัดเจ้ามื้อใดว่าซั่นสิพาไปหาหมอว่าซั่นหมอนัดว่าซั่น แม่ค่ำนี่ก็เลยไปเบิงในสมุดเพิ่นว่า ในสมุดน่ะเขียนไว้ว่า18เนาะค่ะวันที่18สิงหาคมเพิ่นว่าค่ะในใบหมอนัดเนาะค่ะแม่ค่ำเพิ่นเห็นตัวเลขเป็น18เพิ่นว่าแต่ว่าที่จริงนั่นมัน12สิงหาคมเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าในใบนัดนั้นนัดเป็น18สิงหาคมเพิ่นว่าค่ะค่ะและแม่ค่ำเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะเลข3ตัวนี่ เพิ่นให้มา218 218เนาะค่ะเป็นเลขมากตีจากฝันค่ะ หมู่เพิ่น2คนเพิ่นว่าเพิ่นจับ2ใส่เนาะค่ะส่วน18นี่เป็นเลขที่เพิ่นเห็น เป็นมือนัดที่หมอนัดเนาะค่ะ ในสมุดนัดของเพิ่นเขียนวันที่18เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้มาเป็น18เนาะค่ะ รวมกัน3ตัวก็คือ218ค่ะเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ ส่วน1818ที่วงกลมให้นี่เน้นเพิ่นว่ามักแห้งเพิ่นว่าเป็นเลขผีเพื่อนบอกเนาะค่ะผีหมู่บอกผีเพื่อนบอกเพิ่นว่าค่ะในความฝันเพิ่นนี่หมู่เพิ่นก็ได้เว้าขึ้นมานำเนาะค่ะว่า หมอนัด หมู่เพิ่นวันที่18เพิ่นว่า18สิงหาคมเพิ่นว่าค่ะ ค่ะแล้วก็63 63เลข2โตอายุแม่ค่ำเนาะค่ะแม่ค่ำอายุ63ปีค่ะแล้วก็เลขวันแม่ ที่เพิ่นเว้าถึงในความฝันเนาะค่ะ1212ที่จริงนั่นเพิ่นว่าเป็นวันที่12เพิ่นว่า แต่ว่าหมอเขียนให้เป็นวันที่18เพิ่นว่าค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝัน ของแม่ค่ำค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่2พฤษภาคมเนาะค่ะ2567ค่ะ ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่ค่ำเบิดสุขสุคนค่ะถ้าเขาคลิปนี้เนาะค่ะเป็นงวดที่7แล้วค่ะท่านผู้ชมถ้าคลิปนี้เขาเนาะค่ะตัวเลขแม่ค่ำเขาเป็นงวดที่7ค่ะ ที่เลขของแม่ค่ำสิเขาติดต่อกันเนาะค่ะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะให้โชคให้มานกับแม่ค่ำสุขสุคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมันหมันปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ